สวัสดีค่ะทุกคนมารีวิวของเล่นกันวันนี้มีของเล่นมากมาย นี่เรามาเปิดกล่องนี้กันว้าวดูสิ นี่มีสองสีมีเพลงมีไฟ ว้าวแล้วนี่มีกล้ามให้ต่อ นี่ ว้าวดูสิมาเปิดโอ้โห มีไฟ โอ้ไฟเทค มีเสียงเพลงด้วยนี่ ว้าวมาดูตัวต่อไปกันเถอะ ไดโนเสาร์ดูข้างในแบบเป็นแบบ สวยมากสีใส นี่
นี่ไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัส
ว้าวมาดูตัวต่อไป
นะ
สุนัขว้าวดูมีกระดูกเป็นของตัวเองด้วย ว้าวโห มีเสียงด้วย เหมือนหมาจริงเลย เจ้าเพนกวิน นี่ดูมีไฟด้วย เอื้อ ว้าว
เฮ้ย
เอาติดติด
อย่างนี้
โอ้ เหมือนกบเลย โอ้มา นี่มีหมาสีชมพ
ก็ปิดไฟได้เลย
ู โอ้โหโอ้โห ว้าว โอ้ยดูเสียงเหมือนหมาตัวเล็กหมาตัวเล็ก นี่ ไดโนเสาร์สีเขียว
พันแรปเตอร์
ว้าวโหดู มีไฟ
นี่แล้วตัวสุดท้าย
มาดูตัวสุดท้าย ปลาดาวว้าว ว้า
แบบคนถอยนั่นเองมีไฟด้านในด้วยเห็นไหมครับมีเสียงดนตรีด้วย
ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ บ๊ายบาย